คิดชีวิตจากพระคำของพระเจ้าในเช้าวันนี้ ในหัวข้อ สำนึกในพระคุณนะครับ เราจะมาดูด้วยกันว่า คนที่สำนึกในพระคุณนั้นมีลักษณะชีวิตอย่างไร เรามาดูด้วยกันครับ อ่านแล้วคิดชีวิตเปลี่ยนอ่านแล้วทำตามชีวิตไม่ย่ำอยู่กับที่นะครับมาถึงพระธรรมสองโครินธ์บทที่หกข้อที่หนึ่งถึงสิบแปดนะครับ บทนี้มีสิบแปด สิบแปดข้อนะครับก็ยังอยู่ในช่วงที่จันเปโลกล่าวปกป้องพันธกิจที่จันเปโลทำนะครับ อยู่ในช่วงบทที่สองจนถึงบทที่เจ็ดนะครับบทที่หกเราจะมาดูด้วยกันว่าจันเปโลพูดถึง การที่มีชีวิตที่สำนึกในพระคุณของพระเจ้านะครับ เราจะมาดูด้วยกันในข้อที่หนึ่งนะครับ ในเมื่อเราทำงานร่วมกับพระเจ้าเราจึงขอร้องท่านทั้งหลายว่าอย่ารับพระคุณ ของพระเจ้าโดยไม่เกิดประโยชน์ นะครับ อาจารย์เปาโลบอกว่าเราทุกคนรับใช้พระเจ้า ร่วมกันทำงานกับพระองค์ เรา จะรับพระคุณของพระเจ้าโดยที่ ไม่ได้เกิดประโยชน์นั้น นะ ก็ไม่สมควรที่จะเป็นอย่างนั้นนะข้อที่สองเพราะว่าพระองค์ตรัสว่าในเวลาโปรดปรานเราได้ฟังเจ้าในวันแห่งความรอดเราได้ช่วยเจ้านี่แน่บัดนี้เป็นเวลาแห่งความโปรดปรานนี่แน่บัดนี้เป็นเวลาแห่งความรอด เราได้รับความโปรดปรานเราได้รับความรอดไม่ใช่ว่าเราเป็นคนดีหรือเป็นคนสมบูรณ์แบบแต่เพราะพระเจ้าทรงรักเราพระองค์ประทานพระคุณความรอดให้กับเราฟรีๆ ใครก็ตามที่เปิดใจแล้วก็เชื่อในพระองค์ก็จะได้รับความรอดจะได้รับการยกโทษและภัยจะได้รับความชอบธรรมนี่พระคุณของพระเจ้าเราจะไม่รับพระคุณโดยที่ ไม่สำนึกในพระคุณไม่ได้ทำประโยชน์ให้กับพระพระคุณของพระเจ้าไม่ได้มีส่วนในพระราชกิจของพระองค์พี่น้องครับแต่พระองค์บอกว่าอย่าให้เราเป็นคนแบบนั้น เราขอบพระคุณพระเจ้าโดยพระคุณของพระองค์เราได้ อยู่ใน การรับใช้พระเจ้าเอเมนไหมครับเราได้ให้ชีวิตของเราเนี่ยเป็นประโยชน์ต่อพระราชกิจของพระองค์ไม่ว่าในคริสตจักรในชุมชนในหมู่บ้านหรือในพื้นที่ ในที่ทำงานของเราในโรงเรียนของเรา เอเมนครับทุกที่ทุกแห่งเราจะให้ชีวิตของเรานั้นสำนึกในพระคุณหรือทำประโยชน์ให้กับ พระราชกิจของพระองค์แผนการของพระองค์เอเมน ในข้อที่สาม เราไม่ได้วางสิ่งกีดขวางบนหนทางของผู้ใดเลยเพื่องานปรนนิบัตินี้จะไม่ถูกติเตียน คนที่สำนึกในพระคุณของพระเจ้านอกจากที่จะให้ชีวิตของเขาเป็นประโยชน์ต่อพระราชกิจของพระองค์แล้ว เขาจะไม่วางอุปสรรค หรือระเบียบกฎเกณฑ์อะไรต่างๆ หรือทำให้คนอื่นเนี่ยนะสะดุดในการกระทำในความประพฤติของตัวเอง จะไม่ขัดขวางงานของคนอื่น จะไม่ ดิสเครดิตคนอื่น หรือจะไม่ทำให้ พวกคนเนี่ยสับสนหรือสงสัยในการรับใช้ของคนอื่นๆ จะไม่ทำให้งานของพระเจ้านั้นสะดุดเพราะชีวิตของตัวเอง พี่น้องครับ นอกจากจะเป็นประโยชน์ต่องานของพระเจ้าแล้ว จะไม่ทำให้ตัวเองนั้นเป็นอุปสรรคต่องานของพระเจ้า เอเมนนะครับ คนที่สำนึกในพระคุณของพระเจ้าจะไม่ให้คำพูดของตัวเอง ความคิดของตัวเอง การกระทำของตัวเอง เป็นที่สะดุดหรือเป็นอุปสรรคต่องานของพระเจ้าที่กำลังขับเคลื่อนไป ข้อที่สี่ แต่เราแสดงตัวเป็นคนปรนนิบัติ ของพระเจ้าในทุกทาง แต่เป็นคนที่ปรนนิบัติ คนที่สำนึกในพระคุณของพระเจ้าจะปรนนิบัติพระเจ้าในทุกทาง ไม่ใช่แค่ทางใดทางหนึ่ง ไม่ใช่แค่เรื่องใดเรื่องหนึ่ง ไม่ใช่แค่ด้านใดด้านหนึ่ง แต่เป็นทุกทางทุกด้าน ทุก มุม ในชีวิตเนี่ยเพื่อปรนนิบัติรับใช้พระเจ้า โดยมีความทรหดอดทนเป็นอย่างมากในความยากลำบากในความลำเค็ญ ในเหตุวิบัติ พี่น้องครับ ในข้อที่สี่อาจารย์เปาโลบอกว่าไม่ว่าจะสะดวกสบายหรือจะลำบาก ก็ยังปรนนิบัติรับใช้พระเจ้าอยู่ ไม่ว่าจะต้องลำเค็ญจะต้องเจอกับเหตุวิบัติ ก็ยังปรนนิบัติพระเจ้าในทางในขณะที่ยังยากลำบากอยู่นั้น ข้อที่ห้าการถูกเฆี่ยน และการถูกจำคุกในเหตุการณ์วุ่นวายในการตรากตรำในการอดหลับอดนอนในการอดอาหารพี่น้องครับ ถึงแม้ว่าสถานการณ์ความยากลำบากเกิดขึ้นกับเราอย่างไรเราก็ยังปรนนิบัติรับใช้พระเจ้าอยู่ สถานการณ์โควิดที่เกิดขึ้น สถานการณ์ความยากลำบากในเศรษฐกิจในการค้าการขายที่เกิดขึ้นในเวลานี้ ไม่สามารถที่จะทำให้เราหยุดที่จะปรนนิบัติพระเจ้าได้ เอเมนไหมครับ ในทุกสถานการณ์ในทุกท่านในทุก เสี้ยวของชีวิตเนี่ยก็อยู่เพื่อที่จะปรนนิบัติแล้วก็รับใช้พระเจ้า ท่านเปาโลบอกว่าเจอกับการถูกเฆี่ยนติดคุกนะวุ่นวายโอ้โหสารพัดเลย พี่น้องครับ เมื่อเราเจอกับความวุ่นวายในสังคมในชีวิตในแต่ละด้านที่เราเผชิญอยู่ในงานในเรื่องต่างๆพี่น้องครับเรายังปรนนิบัติรับใช้พระเจ้าอยู่ เมื่อเราต้อง อดอาหารเนี่ยไม่มีอะไรจะกินเนี่ยพี่น้องครับแต่เปาโลบอกว่ายังปรนนิบัติรับใช้พระเจ้าอยู่นะไม่ได้พักผ่อนเลยไม่ได้โอ้ต้องอดหลับอดนอนนะไม่ได้นอนไม่ได้พัก ในขณะนั้นก็ยังปรนนิบัติรับใช้พระเจ้าอยู่ ข้อที่หกนะครับโดยความบริสุทธิ์ความรู้ความอดทนและความกรุณาโดยพระวิญญาณบริสุทธิ์โดยความรักอย่างจริงใจ อุทิศตัวเพื่อปรนนิบัติรับใช้พระเจ้านะ อยู่ในความบริสุทธิ์ ความรู้ที่มีรับใช้พระเจ้า พระกำลังที่มีรับใช้พระเจ้า ความเมตตากรุณาที่ได้รับมารับใช้พระเจ้าโดยพระวิญญาณบริสุทธิ์ขับเคลื่อนไม่ใช่โดยกำลังของตัวเองให้พระวิญญาณบริสุทธิ์ขับเคลื่อนแล้วก็นำไปนะโดยความรัก ที่มาจากความจริงเป็นความรักที่จริงใจข้อที่เจ็ดโดยถ้อยคำสัตย์จริงโดยฤทธิเดชของพระเจ้าโดยการใช้ความชอบธรรมเป็นอาวุธทั้ง ด้วยมือขวาและด้วยมือซ้าย นะครับ อาจารย์เปาโลบอกด้วยความสัตย์จริงไม่กลั่นแกล้งไม่ได้เสแสร้งไม่ได้ปรุงแต่งไม่ได้เติมอะไรเป็นความจริงทุกอย่างรับใช้พระเจ้าไม่ใช่โดยกำลังแต่โดยฤทธิเดชของพระเจ้าแล้วก็ใช้ความชอบธรรมใช้ ใช้มือทั้งสองข้าง นะครับเหมือนนักรบที่เวลาออกไปสู้รบมือข้างหนึ่งก็ถือโล่ป้องกันตัวเองแล้วก็มือข้างหนึ่งก็ถืออาวุธเพื่อที่จะ ต่อสู้โจมตี พี่น้องครับ ในขณะที่จันโบทั้ง มือที่มีอยู่สองมือเนี่ยก็เต็มที่กับงานรับใช้พระเจ้า ข้อที่แปดทั้งในขณะมีเกียรติและขณะไร้เกียรติ ขณะถูกดูหมิ่นและขณะได้รับการยกย่องเมื่อถูกกล่าวหาว่าเป็นคนหลอกลวงแต่ยังเป็นคนซื่อสัตย์ ถึงแม้ว่าจะได้เกียรติหรือจะไร้เกียรติหรือเขาจะหาว่าเป็นคนหลอกลวงจันเปาโลก็ยังสัตย์ซื่อในการรับใช้พระเจ้าอยู่ ถึงแม้จะไม่ได้ชื่อเสียงจะไม่ได้การชื่นชมหรือจะไม่ได้มีคำพูด ยินดีด้วยในงานที่รับใช้พระเจ้าแต่เมื่อเห็นว่านั่นคือเป็นการทำเพื่อ ให้ตัวเองที่ได้รับพระคุณเนี่ยเป็นประโยชน์ต่องานของ องค์พระผู้เป็นเจ้าจันเปาโลว่าทำ ปรนนิบัติในทุกทางในทุกขณะ ถึงแม้ว่าเขาจะ พูดใส่ร้ายยังไงจะไม่เป็นไปตามคำใส่ร้ายนั้น จะหาจะถูกกล่าวหาว่าเป็นคนหลอกลวงจะไม่เป็นคนหลอกลวงตามที่เขากล่าวหานั้น ยังเป็นคนสัตย์ซื่ออยู่ข้อที่เก้า ว่านะ เป็นคนที่ไม่มีใครรู้จักแต่ยังเป็นคนที่ใครๆรู้จักดีเป็นคนที่กำลังจะตายแต่ดูซิยังมีชีวิตอยู่เป็นคนที่ถูกเฆี่ยนแต่ยังไม่ตายพี่น้องครับถึงแม้ว่าโอ้คนนี้ไม่มีใครรู้จักหรอกไม่มีใครรู้จักชื่อไม่รู้จักหน้าตาไม่รู้จักชื่อเสียง แต่ก็ยังทำก็ยังรับใช้พระเจ้าอยู่ ก็ถึงแม้ว่า กำลัง ถูกโจมตีถูกกระทำ จะตายอยู่แล้วแต่ก็ยังรับใช้พระเจ้าอยู่พี่น้องครับจันทร์ว่านี่ไงยังมีชีวิตอยู่ยังมีคนรู้จักอยู่แล้วก็ยังรับใช้อยู่ยังไม่ตายข้อที่สิบเป็นคนที่มีความทุกข์แต่ยังยินดีอยู่เสมอเป็นคนยากจนแต่ยังทำให้คนจำนวนมากมั่งมีเป็นคนไม่มีอะไรเลยแต่ยังเป็นเจ้าของทุกสิ่งพี่น้องครับไม่ว่าสถานการณ์จะเป็นอย่างไร จะลำบากจะยากจนหรือยังไงก็ยังรับใช้พระเจ้าข้อที่สิบเอ็ดอาจารย์เปาโลพูดกับชาวโครินธ์ ชาวโครินธ์เอ๋ยเราพูดกับท่านทั้งหลายอย่างไม่ปิดบังเลยและใจของเราเปิด กว้างต่อพวกท่าน เราไม่ได้ปิดใจต่อพวกท่านแต่ความรู้สึกของพวกท่านต่างหากที่เป็นฝ่ายปิด อาจารย์เปาโลบอกว่าเป็นคนเปิดกว้าง ในจิตใจเปิดกว้างให้กับทุกคนทุกฝ่าย เพราะนั้นครับคนที่สำนึกในพระคุณของพระเจ้าเขาจะไม่ปิดใจเขาจะไม่ใจแคบแต่เป็นคนใจกว้างจะเป็นคนเปิดรับความคิดมุมมองของคนต่างๆจะให้คนที่อยู่รอบข้างเรานะ จะคิดยังไงกับเขาแบบไหนเปิดกว้างรับหมดนะรับทั้งสิ่งดีสิ่งที่ไม่ดีเปิดรับหมดเป็นคนเปิดใจสำหรับทุกคนทุกเรื่องทุกสถานการณ์นี่คือคนที่สำนึกในพระคุณของพระเจ้าข้อที่สิบสามขอท่านตอบสนองเราในแบบเดียวกันข้าพเจ้าพูดกับพวกท่านเหมือนพูดกับลูกๆคือขอพวกท่านจงเปิดใจให้กว้างด้วย พระเจ้าต้องการให้เราทุกคนเป็นคนใจกว้าง เป็นคนแบ่งปันเป็นคน รับ ฟังความคิดเห็นของคนหลากหลายจะคิดเห็นตรงกับเราหรือไม่ตรงกับเราจะคิดเห็นในรูปแบบต่างๆยังไงก็แล้วแต่ขอให้เราเปิดกว้างเพื่อที่จะรับฟัง ข้อที่สิบสี่อย่าเข้าเทียมแอกกับคนที่ไม่เชื่อเพราะว่าคนชอบธรรมจะมีส่วนอะไรกับความอธรรมและความสว่างจะมีส่วนกับความมืดได้อย่างไร อาจารย์เปาโลบอกว่าอย่าเข้าเทียมแอกกับคนไม่เชื่อคนที่ไม่ไม่เชื่อในทางเดียวกับเราหรือต่อต้านขัดแย้งเราจะไปร่วมกินแอกหรือไปร่วม สังฆกรรมหรืออะไรต่างๆกับพวกเขาไปแยกตัวออกมาจากคนเหล่านั้นพี่น้องครับอาจารย์เปาโลกำลังสื่อถึงบางคนที่ปฏิเสธหรือต่อต้านนะเป็นคนสอนผิดสอนเท็จในคริสตจักรโครินธ์แล้วก็ต่อต้านงานรับใช้พระเจ้าของอาจารย์เปาโลอาจารย์เปาโลกำลังสื่อบอกกับชาวโครินธ์บอกว่าให้ อย่าไปเข้าเทียมแอกกับคนเหล่านั้น คนเหล่านั้นเป็นคนที่ไม่เชื่อเป็นคนที่ ทำเพื่อผลประโยชน์เพื่อหน้าตาเพื่อชื่อเสียงเท่านั้นเอง เพื่อวัตถุสิ่งของเพื่อสิ่งที่ตามองเห็นไม่ได้ใช่เพื่อไฟจิตวิญญาณ จง อย่าเทียมแอกกับคนเหล่านั้น นะข้อที่ สิบห้า พระคริสต์กับเบลีอันเบลีอันคือซาตานนะที่อันเปาโลมักจะใช้คำใช้การเรียกชื่อนี้เรียกซาตาน พระคริสต์กับเบลีอันจะไปด้วยกันได้อย่างไร พระเยซูคริสต์ กับซาตานไปด้วยกันไม่ได้อยู่แล้ว นะ นะครับก่อนบัวข้อที่สิบสี่ความสว่างกับความมืดก็ไปด้วยกันไม่ได้อยู่แล้วเมื่อไหร่ที่มีความสว่างความมืดก็จะไม่มีเมื่อไหร่ที่มีความมืดความสว่างก็ไม่มีดังนั้นคนที่ สำนึกในพระคุณความรักของพระเจ้า เขาจะไม่ไป อยู่กับการอธรรมอยู่กับสิ่งที่ไม่ถูกต้องนะจะไม่อยู่กับ ซาตานจะไม่เป็นเครื่องมือของซาตานวิญญาณชั่ว พระคริสต์กับเบลีอันจะไปด้วยกันได้อย่างไรหรือคนที่เชื่อจะมีส่วนอะไรกับคนไม่เชื่อ เข้าหากันไม่ได้อยู่ร่วมกันไม่ได้นะข้อที่สิบหกวิหารของพระเจ้าจะตกลงอะไรกับรูปเคารพ เราซึ่งเป็นวิหารของพระวิญญาณบริสุทธิ์วิหารของพระเจ้าจะไปคุยจะไปตกลงกับรูปเคารพเป็นไปไม่ได้ เพราะว่าเราเป็นวิหารของพระเจ้าผู้ทรงพระชนดังที่พระเจ้าตรัสไว้ว่าเราจะอยู่ในเขาทั้งหลายและจะดำเนิน ในหมู่พวกพวกเขาเราจะเป็นพระเจ้าของพวกเขาและเขาจะเป็นประชากรของเราพระเจ้าอยู่ในชีวิตของเราอยู่ท่ามกลางเราเราเป็นของพระองค์เราเป็นวิหารของพระวิญญาณบริสุทธิ์ เราจะไปตกลงกับรูปเคารพหรือสิ่งชั่วร้ายไม่ได้ อย่างแน่นอนข้อที่สิบเจ็ดฉะนั้นพวกท่านจงออกจากท่ามกลางพวกเขา และจงแยกตัวออกจาก เขาทั้งหลายองค์พระผู้เป็นเจ้าตรัส อย่าแตะต้องสิ่งที่ไม่สะอาด แล้วเราจึงจะรับพวกเจ้า ไว้ เราจะเป็นดังบิดาของพวกเจ้าพวกเจ้าจะเป็นบุตรชายบุตรหญิงของเรา พระเจ้าผู้ทรงฤทธานุภาพทั้งสิ้นได้ตรัสดังนั้นคนที่มี คนที่สำนึกในพระคุณของพระเจ้า จะแยกตัวออกจาก คนที่เป็น แยกออกจากกลุ่มที่สอนเท็จสอนผิด นะกลุ่มที่ สร้างความแตกแยกกลุ่มที่ทำผิดต่อพระทัยของพระเจ้าจะแยกตัวออกจากคนที่เป็นของโลกนะมาอยู่ ในทางของพระเจ้า พระเจ้าทรงโปรดเมตตาพระองค์ทรงนำเราพระองค์ว่านี่แหละพระองค์จะให้เราเป็นประชากรเป็นลูกของพระองค์นะครับพี่น้องครับสรุปลักษณะของคนที่สำนึกในพระคุณของพระเจ้านะครับนะ ประการแรกก็คือ คนที่สำนึกในพระคุณของพระเจ้าจะไม่รับพระคุณโดยเปล่าประโยชน์ พี่น้องเราขอบพระคุณพระเจ้าสำหรับชีวิตของพวกเราทุกคนเรารับพระคุณแล้วเราจะไม่ไร้ประโยชน์ในงานของพระเจ้า เอเมนไหมครับ สองก็คือไม่วางอุปสรรคขัดขวางจะไม่เป็นตัวอุปสรรคจะไม่เป็นที่สร้างปัญหา ในคริสตจักรหรือใน คณะในสังกัด นะจะไม่วางสิ่งต่างๆที่เป็นวินัยที่ ขัดขวางงานของพระเจ้านะครับข้อที่สามก็คือปรนนิบัติพระเจ้าในทุกทางไม่ใช่แค่ทางใดทางหนึ่งนะ ทงทรหดอดทนต่อความยากลำบากมีเกียรติไร้เกียรติก็ยังรับใช้พระเจ้านะถูกกล่าวหาเป็นคนก็ยังสัตย์ซื่อยังซื่อสัตย์ยังรับผิดชอบยังทำงานของพระองค์อย่างสัตย์ซื่ออยู่ในทุกทางนะไม่ใช่แค่ทางใดทางหนึ่ง ไม่ใช่แค่เอาฉันจะถวายอย่างเดียวฉันจะไม่ร่วม ในการไปประกาศเป็นพยานนั้นฉันอยู่ฝ่ายสนับสนุนฉันถวายแล้วฉันไม่ต้องทำอะไรแล้วนะครับแต่คนที่สำนึกในพระคุณของพระเจ้าเขาจะโอ้รับใช้พระเจ้าประกาศเป็นพยานเลี้ยงดู แล้วก็ยัง ถวายด้วยนะถวายค่าเดินทางค่าใช้จ่าย support นะ ทุกทางเลยนะประกาศเสร็จแล้วพี่น้องครับ จะไม่เป็นเหมือนบางคนที่โอ้ประกาศแล้วเออพวกเธอไปเลี้ยงดูนะฉันแค่ประกาศแล้วก็ปล่อยไปเลยนะพวกคุณรับช่วงต่อแม่แต่คนที่สำนึกในพระคุณของพระเจ้าประกาศแล้วก็เลี้ยงดูต่อด้วยนั้นสร้างเขาเป็นสาวกพี่น้องครับนี่คือสำนึกในพระคุณของพระเจ้า คุณสมบัติลักษณะที่สี่ก็คือใจเปิดกว้างนะไม่ใช่เป็นคนใจแคบข้อที่ห้าคือไม่เทียมแอกกับคนที่ไม่เชื่อคนที่สอนผิดสอนเทียมเท็จทั้งหลายจะไม่ไปเคียงแอกกับคนเหล่านั้นแยกตัวออกจากคนของโลกพี่น้องครับนี่คือหกประการหกลักษณะเป็นอย่างน้อยมาแบ่งปันให้กับพี่น้องในเช้าวันนี้พี่น้องครับข้อคิดคำถามจากพระคำของพระเจ้า มีคุณลักษณะใดบ้างปรากฏในชีวิตของคุณมีคุณลักษณะใดบ้างในชีวิตของผมแล้วก็ในชีวิตของพี่น้องเราก็ต้องมาคิดใคร่ครวญว่าเอ๊ะฉันเป็นคนรับใช้พระเจ้า จะเป็นคนที่รับพระคุณของพระเจ้าแล้วก็ไร้ประโยชน์หรือเปล่า ไม่เกิดประโยชน์ในงานของพระเจ้าหรือเปล่าเอ๊ะชีวิตของฉัน ปรนนิบัติพระเจ้าในบางทางหรือเปล่าเออฉันมาเล่นดนตรีอย่างเดียวนะคุณก็ประกาศก็เลี้ยงดูคนต่อไปฉันก็มาเล่นกีตาร์เสร็จแล้วฉันก็กลับของฉันเอ๊ะเป็นทางเดียวแบบนั้นหรือเปล่าเออเราใช้พระเจ้าในทุกทาง ทางสะดวกสบายโอ้ happy มีส่วนรับใช้พระเจ้าไปเฉลิมฉลองไปปาร์ตี้โอ้เต็มที่เลยพอไปประกาศเป็นพยานไปสัมมนาไปอบรมไปฝึกเอาฉันไม่เอาเป็นแบบนั้นไหมขอพระเจ้าเมตตานะเป็นคนเปิดใจหรือเปล่าเป็นคนใจกว้างไหมนะ หรือว่า ความคิดมุมมองเนี่ยปิดกั้นอยู่เทียมแอกกับคนที่ไม่เชื่อไปเข้าร่วมเข้าพวกกับคนที่ต่อต้านงานพระเจ้า ไปอยู่กับพวกที่ ไม่เชื่อในพระเจ้าหรือเปล่าไม่ได้หมายความว่าเราจะไม่คบคนเหล่านั้นนะนะก็ยังคบแต่ว่าไปเป็นแบบของเขาอะ เนาะแยกตัวจากโลกนะครับคุณสมบัติเหล่านี้ มีอยู่ในชีวิตของเราไหมผมเชื่อว่าพี่น้องต้องมีอย่างแน่นอนนะครับข้อที่สองคือจะมีคุณลักษณะของคนที่สำนึกในพระคุณมากขึ้นหรือชัดเจนยิ่งขึ้นได้อย่างไรถ้ามีแล้วนะ ขอให้ชัดเจนยิ่งขึ้นถ้ายังไม่มีขอให้มีให้ครบถ้วนเอเมนนะครับขอพระเจ้านำเราเนาะไม่ใช่โดยกำลังของเราเองนะต้องให้พระวิญญาณบริสุทธิ์ขับเคลื่อนแล้วก็นำเรา เราจึงจะมีคุณลักษณะของคนที่สำนึกในพระคุณของพระเจ้าแล้วก็จะมีความชัดเจนมากขึ้นมากขึ้นเมื่อติดตามพระองค์ อยู่ในทางของพระองค์อยู่ในความเชื่ออยู่ในชีวิตใหม่มากเท่าไหร่ก็จะมีความชัดเจนของคุณลักษณะนี้ มากขึ้นเท่านั้นข้อที่สามเราจะหนุนใจให้คนรอบข้างมาสำนึกในพระคุณ ได้อย่างไรนะขอให้คนของพระเจ้าหรือคนที่มาเชื่อคนที่อยู่ในชีวิตใหม่ทุกคนเนี่ยมา เป็นคนที่สำนึกในพระคุณของพระเจ้าตามลักษณะที่อาจารย์เปาโลกล่าวไว้ใน พระธรรมบทนี้นะได้อย่างไรพี่น้องครับ เราจะให้คนที่ยังไม่ได้รู้จักกับพระเจ้าที่ยังไม่เชื่อในพระองค์เนี่ยได้มาสำนึกในพระคุณของพระเจ้าได้อย่างไรนี่คือสิ่งที่ท้าทายมากๆเราก็ต้องพึ่งพระวิญญาณบริสุทธิ์อันดับแรกพระวิญญาณบริสุทธิ์นำเราให้สำนึกในพระคุณของพระเจ้า ก่อนแล้วเราก็จะ นำเรื่องราวสิ่งดีๆที่เกิดขึ้นเมื่อเราสำนึกในพระคุณของพระเจ้าก็ไปแบ่งปันให้กับคนรอบข้างให้กับคนอื่นๆเพื่อให้พวกเขาได้เห็นว่าโอ้การสำนึกในพระคุณของพระเจ้าเป็นที่โปรดปรานของพระเจ้าในชีวิตของคนที่สำนึกในพระคุณของพระเจ้านั้นราบรื่นถึงแม้จะเจอกับปัญหาอุปสรรคเขาก็ยังมีสันติสุขอยู่ยังยืนแล้วก็มั่นคงอยู่ พึ่งพระวิญญาณบริสุทธิ์ที่จะนำเราที่จะประกาศแล้วก็นำคนมากมายมาสำนึกในพระคุณของพระเจ้าเอเมนไหมครับ พี่น้องครับมาถึงท้ายสุดเราจะอธิษฐานต่อพระเจ้าร่วมกัน อะไรคือข้อคิดชีวิตจากพระคำของพระเจ้าในเช้าวันนี้แล้วก็อะไรคือสิ่งที่เรา จะเชื่อฟังด้วยการทำตาม พระบิดาเจ้าข้าเราขอบพระคุณพระองค์สำหรับ ข้อคิดชีวิตจากพระคำของพระเจ้าในเช้าวันนี้ เราปรารถนาที่จะเป็นคนที่สำนึกในพระคุณของพระเจ้า ขอพระวิญญาณบริสุทธิ์ที่จะนำเราพระองค์เจ้าข้าขอให้คุณสมบัติ ทุกข้อ ที่จะปรากฏชัดเจนในชีวิตของพวกเราอธิษฐานทูลต่อพระองค์ร่วมกันในพระนามพระเยซูคริสต์เจ้าเอเมน ขอพระวิญญาณบริสุทธิ์ที่จะเติมเต็มให้กับพวกเราทุกคนนะครับขอพระเจ้าอวยพรครับ
ให้ชีวิตนี้สะท้อนรักของพระองค์ให้คนมากมายได้เห็นให้ข้าเป็นพระพรเพื่อคนทุกคนมาถึงความจริง ให้ความรักนี้ที่มีเป็นแสงนำทางให้เรานับจากวันนี้ ให้ชีวิตที่มีเป็นแสงสะท้อนไป ให้คนรู้ว่าใครที่นำข้าไป